สนับสนุนข่าวโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ที่หอประชุมรวมใจครูชัยภูมิสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1ถนนสนามบินในเมืองชัยภูมินายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดชัยภูมิให้แก่หมู่บ้านและชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 ที่ได้มีการดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันจังหวัดชัยภูมิมีกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 484 กองทุนเพื่อนำไปใช้จ่ายกิจกรรมรณรงค์และสร้างความเข้มแข็งในการป้องกันยาเสพติดและการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนโดยยึดแนวทางการมีส่วนร่วมของชุมชนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและพัฒนากองทุนแม่ของแผ่นดินให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนปัจจุบันมีเงินกองทุนทั้งสิ้น 9,115,388 บาทในปีพ.ศ. 2566 จังหวัดชัยภูมิมีเป้าหมายพัฒนาหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินและได้รับเงินพระราชทานจำนวน 17 หมู่บ้านในพื้นที่ 16 อำเภอในโอกาสนี้นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากนั้นมอบเงินพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินให้กับนายอำเภอทั้ง 16 อำเภอและมอบพระฉายาลักษณ์พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2566 ให้แก่ประธานและผู้แทนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดชัยภูมิจากอำเภอต่างๆในพื้นที่เพื่อให้เป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีงามของหมู่บ้านและชุมชนรวมถึงดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในการป้องกันแก้ไขและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนตามแนวทางพัฒนาคนพัฒนางานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เดินชมร้านนิทรรศการผลสำเร็จในการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินก่อนจะตัดริบบิ้นปล่อยขบวนแห่อัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2516 ไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ